ตัวใหญ่นะใหญ่ใหญ่ อุ้ยห้าหกโลอ่ะ ฮะ ปักเบ็ดมาครับ เหมือนจะมีปลา พานเจ้น
ขันรุด
ฮะ
ขันหอม
ขันถอนไง มีลุ้นป่ะ คนไม่ต้องลงไปนะ
เชือกยัง
แกะเชือกไง ปลาเหรอตุยตุย
พันที่นี่พันกิ่งไผ่
ติดตั้งเมื่อไหร่นะ ปลาอะไร
ขาวอ่ะ
ขาวไหม
ขาวอ่ะ
ขึ้นได้ปะนะ
เชือกยังเชือกยัง
แกะแล้วพี่
ลากต้องค่อยๆลากไม่ได้ต้องขอมา
ไม่เห็นดิ้นเลยอะเออติดติดนะ
มันพันกิ่งไผ่แทบตายนะ
จมน้ำไหม ตัวใหญ่นะใหญ่ใหญ่ ตัวใหญ่ใหญ่ อุ้ยห้าหกโลอ่ะ อุ้ย ต้นขาว ที่เดิม
อืมพันกิ่งไผ่
หืม
ยังหายใจไหมเนี่ย
สดปะนะ
ยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยติดตั้งเมื่อไหร่นะ จมน้ำไหม
จะบ่ายแล้วมั้งเนี่ย
จมน้ำไหม
อืม
ไปขึ้นบน
พันกิ่งไผ่อยู่
หูย
เอาขึ้นมาวางถนนเชื่อเลย
โอ้โห สวยจัด พี่ขาวโอ้โห ห้าโลได้ปะ งั้นพี่วัดยังไงนะ วันนั้นที่พี่วัดของผมอะ
คือ
คืบละสองโลเหรอ
อืม
นี่กี่คืบอะ
ประมาณห้าโลได้
ยังไงคืบยังไง นี่เหรอ ของ <laughs> ไม่มาตรฐานเลย ไหนโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย ขาวโอ้โหหันหลบหัวไฟไปหน่อยหัวไฟหลบไปหน่อยพี่ อุ้ยใหญ่ว่ะ ได้ความเลยนะ ส่งร้านน้ำหมอนเลยนะ
ไป มาคึกฟัง
ยอดครับปลาขาวแม่น้ำน้อยอีกแล้วครับผม เบ็ดปักหวานหมาน เชือกส้ม กอไผ่ตรงนี้ไม่ธรรมดาจริง
ไปลง
เล่นไง อะไรวะไม่เข้าใจงงกูก็ไม่ฟังงง
กิโล
ห้าโลใช่ไหม
หกปะ
ห้าโลครึ่ง
ห้าโลครึ่งเหรอ
อืมห้าโลครึ่งโอ้
อืม
หางสวยจะได้